สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับก็เปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับ Adidas Samba สีใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เหมือนเดิมกล่องสีน้ำเงินนะครับแซมบ้านะครับ สีสวยเลยนะครับตัวนี้จะเป็นวัสดุพิเศษคือวัสดุหนังกลับนะครับปกติจะเป็นหนังธรรมดานะครับก็ วัสดุนะครับหนังกลับหมดเลยนะครับตรงปั๊มแซมบ้าสีทองตัวนึงขึ้นมานะครับสวยเลยนะครับตัดด้วยสีเขียวกับสีแดงนะครับ พื้นสีขาวนะครับขาวครีมนะ ประมาณนี้เลยนะครับป้ายสีทองเหมือนเดิมนะครับก็ มีทั้งเบอร์เล็กและเบอร์ผู้ชายเลยนะครับก็ทางร้าน มีหน้าร้านนะครับไม่ขายของปลอมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมาได้เลยนะครับหรือไม่ก็โดดไปที่ไลน์นะครับ @KRN นะครับจะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่ผลิตสองรอบนะครับ หนังกลับนะครับ ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ